ฟ์แล้วฮาน่าเหนื่อยฮาน่าเหนื่อยช่วงนี้ฮาน่าไลฟ์แล้วฮาน่าจะบ้าตาย ทุกวันนี้นึกว่าตัวเองเป็นมะเขือเทศคือแบบ oh my god แกมน้องนานนั่นแดงกว่าใครโอ้ เอาฉันออกไป ไม่ใช่ คือ แล้วก็คือใส่หูฟัง ตะกี้ก็กี้ไม่ได้จะกี้ยังไงจะอ้า หนูจะไปฟ้องพ่อหนูแล้วจริง ช่วงนี้โดนแกล้ง คือไลฟ์เลี้ยงทำเป็นเก็บทรงไม่ค่อยอยู่ คิดว่ามันง่ายเหรอทุกคน คิดว่ามันง่ายเหรอ ต้องคุยกับคนอีกสี่คนแล้วก็อีกสองคนเป็นสามคนกับบวกเจอ daddy อยู่อยู่ในไลฟ์คิดว่ามันง่ายเหรอ
พี่บอกแล้วไงว่าพี่ได้ยินทุกอย่างที่หนูพูดนะรู้ปะ จะฟ้องพ่อเหรอคะ
พี่อังคำนาจ
จะฟ้องฟ้องพ่อว่าอะไร หนูจะไปฟ้องพ่อว่าอะไรคะว่า ว่าว่าแต่งงานแล้วเนี่ยเหรอ ฮะ
พี่ไม้อยากได้อะไรพี่ไม้บอกหนูมา ให้หมดเลย
อย่า ฮาน่าอย่า ฮาน่า
อืม
เอาเงินมา
เวล
เอาเงินมา
เงินเหรอ
อืม
ได้ เอาเลขมา
เอาทุกอย่างที่มีมา
ให้หมดเลย ให้หมดเลย
ให้หมดเลยจริงเหรอ
อืม พี่ชมพู่อยู่ไหมคะพี่ชมพู่
no
แดดดี้อยากได้
no no
น่ะ
no
หนู
อืม no
หนูทำไม
아니에요 없어요 ฮะ
อะไรอะอะไรอะไรของเขาอะทุกคนอะไรอะไรอะ
ฮะ อะไรของหนูเป็นมะเขือเทศเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่คุยกับคนนี้
พี่เป็นมะเขือเทศดูนะพี่ดิพี่เป็นสีแดงอยู่นะ เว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 กูเดี๋ยวโอ้มีคนส่งมีคนส่งเป็นแหวนแต่งงานมาให้ด้วย
เขาอาจจะอยากแต่งงานกับพี่ไงอืม
เปล่าเขาเห็นว่าพี่ไม่มีแหวน
อืม
มันมาเป็นกล่องเลยนะมันมาเป็นกล่องเลย
หนูก็ให้พี่ไปแล้วนะแหวนหนูก็ให้ไปแล้ว เนี่ยก็ให้ไปแล้วแต่พี่บอกพี่ไม่เอาเองมันเพชรมันเล็กไปพี่พูดเองอะ
ไม่ไม่ไม่ พี่ไม่ได้บอกว่าไม่เอาพี่แค่บอกว่าเล็กเล็กไปแหวนเพชรมันเล็กไปแต่พี่ไม่ได้บอกว่าพี่ไม่เอา